สวัสดีทุกคนค่ะ ทาวอัน Good afternoon <laughs> สวัสดีค่ะ กลับมาแล้ว <laughs> วันนี้เสร็จงานเร็วค่ะ วันนี้เสร็จงานเร็วค่ะ สวัสดีค่ะ มากกี้ สวัสดีทาวอัน ทาวอัน Good afternoon Good afternoon มากกี้ <laughs> ถึงบ้านหรือยังคะ มากกี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ มากกี้คะ ทาวอันคะ <laughs> กล้วยทอดค่ะ กล้วยทอด รับกล้วยทอดไหมคะ กล้วยทอดกับชาเขียวนะคะ ชาเขียวกับกล้วยทอด รับไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ กล้วยทอดกับชาเขียวเย็น อันนี้ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ไข่นกกระทา มากกี้ ไข่นกกระทา ทาวอัน อืม ป้านีทำงานเสร็จ <chuckles> มากกี้ยังไม่ถึงบ้านเลย เดินทางถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ สวัสดีชาวโลก สวัสดีทาวอันนะคะ สวัสดีมากกี้ค่ะ มากกี้เลมอนนะคะ ยังค่ะ ตอนนี้อยู่ในขบวนรถไฟจวนถึงป้ายแล้วค่ะ รออาบกระป๋องเบียร์ อากาศร้อนมากๆเลยค่ะ ร้อนสุดๆ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ กล้วย <chuckles> กล้วย กล้วย กล้วยทอดกับไข่นกกระทานะคะ แล้วก็ ชาเขียวเย็นๆนะคะ ในช่วงบ่าย เป็น เป็น เป็นร้าน ร้าน